โอ้ที่สองเลยว่ากูลืมข้าว
อ๋อ ก็กินแม่
กิน
รถก็กินแล้ว
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
อ๋อไป
เอาออก
ไปออก
ก็กินนะ
กินเนาะ
โอ้ยตามมา
มาหางคือบ่กลางห่มนี่ ห่มมือมันไหม
เดินเดินเดิน อย่าคิดนานครับ
เป็นสี่
ห้ามคิดนานนะครับคิดนานปรับแพ้
ติดสาม
ตอนนี้มา 4-4-5นะครับตอนนี้
ของฮอตดีกว่าไหม
ของฮอตนะครับ
มาคุยตีมันจะของฮอตเท่าอยู่
อันนี้คิดหนักแล้วครับ เซียนใหญ่นะครับ เซียนใหญ่ลาดกระบัง
โอ้ยเก่งเป็นเสียงเลย
มีเจ๋งเป่งเสียงนะครับ ตั้งไม้ได้8ไหมครับ เอาไม่เดินนะครับ อันนี้คิดยากนะครับ ไม่รู้จะไปตัวไหนนะครับ
รวมหารวมในงานนี้ ติดสองหนึ่ง
เดิน
ไป ท่านบอกแล้ว
กิน กินนะครับมากินนะครับ
โอ้
กิน2เรียบร้อย
อีกหนึ่ง
กิน1นะครับ โอ้โห
เอ๊ะมาสี่สามมาสิ
4-3ยังไม่ยอมนะครับอันนี้ยังต่อเลยโอ้ยอมสารภาพแล้วครับ ตั้งใหม่นะครับ
โอ้เจ็บ